สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหัวข้อที่เรียกว่า Learn Unlearn และ Relearn นะครับ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ซึ่งเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อที่2นะครับพระธรรมโรมบทที่12ข้อที่2นะครับถ้าพี่น้อง จะเชิญชวนพี่น้องอ่านด้วยกันดีไหมครับนะครับเราอ่านพร้อมกันนะครับ อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมประโยคแรกครับที่อยู่ในข้อที่2นี้มีศัพท์2คำครับที่น่าสนใจมากๆศัพท์คำแรกภาษาไทยนี่แปลดีมากเลยนะว่าลอกเลียนแบบ นะครับลอกเลียนแบบแล้วอีกคำหนึ่งก็คือ การเปลี่ยนแปลงหรือรับการเปลี่ยนแปลง คำว่าลอกเลียนแบบนะครับภาษาอังกฤษ แยกแยะออกมาชัดเจนแต่ว่ามีคำว่า form อยู่ F O R M form นะครับไม่ทราบว่าท่านเห็นไหมครับ conform conform ก็คือการลอกเลียนแบบนะครับ นะ ส่วนภาษาอังกฤษอีกตัวหนึ่งที่ตัวสีเหลืองๆใหญ่ๆนี่นะครับเรียกว่า transform transform นี่แปลว่าการเปลี่ยนแปลง ถ้า conform กับ transform ต่างกันยังไงครับถ้าเรารู้ความแตกต่างตรงนี้เราจะเห็นเลยครับว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ เรียกร้อง ให้เราเปลี่ยนแปลง เรียกร้องให้เราเกิดการเรียนรู้นะครับ conform แปลว่าลอกเลียนหรือเลียนแบบ ก็คือว่าเขามีอยู่แล้วนะครับเราไปลอกเขานะครับไปทำเป็นเหมือนเขา นะครับนี่คือ conform นะแต่ว่า transform เนี่ยแปลว่ามันต้องกลับไปสู่พื้นฐาน แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงขึ้นมา นะไม่เห็นความแตกต่างตรงนี้นะครับฟอร์มเหมือนกันนะครับอันนึง con อันนึง trans นะ trans คือการเปลี่ยนแปลงจากจุด A ไปถึงจุด B แต่ conform ก็คือเราอาจจะอยู่ใกล้ๆจุด B อยู่แล้วแล้วเราก็ค่อยๆลอกเลียนเขาขึ้นไป ผมเรียนถามทุกท่านครับว่าอะไรง่ายกว่ากันครับ ระหว่าง conform กับ transform อะไรง่ายกว่ากันครับ conform ง่ายกว่าใช่ไหมครับนะแต่ conform เนี่ย มันขึ้นกับว่าเราจะ conform เป็นอะไรอย่างไร นะครับแต่พระคัมภีร์เรียกร้องให้เรา transform ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากข้างในครับ นะครับรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในหมายความว่าเราต้องกลับไปสู่พื้นฐานว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราจะเกิดฟอร์มนะเกิดฟอร์มที่ดี นะเราจะต้องเริ่มต้นจากข้างในที่ดีซะก่อนฟอร์มที่ดีก็คือออกมาข้างนอกนะครับนะให้คนอื่นเขาเห็นนะครับฟอร์มที่ดีหมายความว่าเราจะแสดงความประพฤติอะไรออกมาซึ่งมันเป็นภูเขาน้ำแข็งที่คนอื่นเห็นแต่มันภายใต้น้ำทะเลมันมีภูเขาน้ำแข็งลูกเบ้อเริ่มรออยู่ข้างล่าง และนี่แหละครับคือที่มาของเรือไททานิกมันชนภูเขาน้ำแข็งแล้วมันก็ล่มอยู่ตรงนั้น งั้นภูเขาน้ำแข็งเนี่ยที่คนอื่นเห็นข้างบนนะครับพวกเราทุกคนมีกันหมดทุกคนนะครับ จะมากจะน้อยจะสวยงามแค่ไหนแต่พระคัมภีร์ใช้ว่า transform ก็คือมันต้องเปลี่ยนแปลงจากข้างล่าง นะข้างล่างที่เป็นรากฐานชีวิตของเรานะครับซึ่งเน้นถึงจิตใจข้างใน นะครับ พระคัมภีร์ข้อต่อไป อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่18ข้อที่3ครับ พระเยซูตรัสครับว่าเราบอกความจริงกับท่านหลายว่าถ้าพวกท่านไม่กลับใจและเป็นเหมือนเด็กเล็กๆก็จะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้เลย คำว่ากลับใจคืออะไรครับกลับใจก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราเคยรู้มาก่อนสิ่งที่เราเคย มีประสบการณ์มาก่อนหรือแม้กระทั่งความสำเร็จนะครับหรือความล้มเหลวที่เราเคยประสบมานะครับสิ่งต่างเหล่านั้นเนี่ยอาจจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็ได้ สิ่งต่างเหล่านั้นไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกต้องตลอดเวลา เราจะไม่ให้คุณค่านะครับของเดิมหรือประสบการณ์เก่าๆหรือแม้กระทั่งประวัติศาสตร์นะครับในลักษณะที่ว่าเกินจริงครับ แท้จริงแล้วเนี่ยของเก่าประเพณีนะครับการให้คุณค่าต่างๆหรือแม้กระทั่งประวัติศาสตร์นะครับที่ปฏิบัติกันมาค่านิยมที่เกิดขึ้นในสังคมเรานั้นมีที่มาที่ไปและมีคุณค่าทั้งสิ้น แต่หลายคนนะครับบางครั้งเนี่ยได้ให้คุณค่าสิ่งต่างเหล่านี้มากกว่าแล้วทำให้คนคนนั้นหรือองค์กรนั้นพัฒนาไม่ได้ และนี่คือสิ่งที่ประเทศสิงคโปร์เขาได้เรียนรู้ครับแล้ววิชา Learn Unlearn Relearn เนี่ยที่สิงคโปร์รัฐบาลสิงคโปร์กระทรวงศึกษาของสิงคโปร์นะครับพยายามที่จะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในเด็กนักเรียนสิงคโปร์ในทุกๆระดับการศึกษาตั้งแต่อนุบาลขึ้นมาเขาสะสมประสบการณ์มาแต่มีจุดจุดหนึ่งที่เขาจะต้องทิ้งประสบการณ์เก่าๆความรู้เก่าออกไปนะครับแล้วเขาจะได้เรียนรู้ใหม่เพื่อที่รับการพัฒนามากขึ้นและนี่คือกลยุทธ์ของการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ก็คือ learn unlearn relearn ซึ่งพวกเราจะได้เข้าใจนะครับหลังจากนี้แล้วถ้าหากว่าท่านใดอยากจะรู้มากกว่านี้นะครับเปิดเข้าไปใน Google นะครับนะ คำว่า unlearn relearn นะครับเราจะเรียนรู้ได้มากกว่านี้อีกแต่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะนำมาเพื่อที่จุดประกายความคิดของพวกเราว่า ในการที่เราจะพัฒนาทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงาน นะครับหรือแม้กระทั่งองค์กรของเราเนี่ยต้องทำให้เรา องค์กรของเราซึ่งเป็นองค์กรที่เน้นเรื่องการเรียนรู้เราเรียนรู้มีประสบการณ์มีความรู้ต่างๆมากมายมีองค์กรหรือมีองค์การที่เกี่ยวข้องกับความรู้มีกระบวนการจัดการความรู้ knowledge management มีเยอะแยะไปหมดเราอบรมเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราสะสมประสบการณ์ตรงนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนทั้งเรารู้สึกว่าเราเป็นน้ำเต็มแก้ว นะครับแล้วเราก็เรียนรู้ต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการกระบวนการการเขย่านะครับเขย่ายังไงครับให้น้ำมันพร่องให้มันมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยพร่อง นะครับ disruption ที่ผ่านมานะครับ 2 3 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการเขย่าว่าสิ่งต่างที่เราเคยรู้ประสบการณ์ที่เราเคยสะสมไว้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์หรืออาจจะใช้ไม่ได้หรือใช้ได้ใน ระดับเดียวหรือระดับหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงกลายเป็นกระบวนการที่เราจะต้องพัฒนาต่อเนื่องหลังจากที่เราออกจากโควิดแล้วนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะหนุนใจครับว่าทำยังไงให้เป็นน้ำครึ่งแก้วหรือเป็นเรียกว่าเทน้ำออกจากแก้วเลย นะ ผมก็ไปนั่งดูว่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาเก็บนะของเก่าๆเนี่ยเขาเก็บไว้ในที่ไหน นะครับ ผมก็พบว่าเวลาที่เขาเก็บของเก่าๆเนี่ยเขาเก็บภายใต้เรียกว่า บรรยากาศที่ไม่มีออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ยมันเป็นตัวทำให้ของมันเก่านะ เขาเก็บเชื้อเขาเก็บอะไรต่างๆเนี่ยไว้ในไนโตรเจนเหลวใช่ไหมครับซึ่งไม่มีออกซิเจนเลยและไนโตรเจนเหลวเนี่ยมันติดลบ196องศานะครับ เก็บเชื้อเก็บอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแม้กระทั่งเก็บสเต็มเซลล์เนี่ยก็อยู่ในไนโตรเจนเหลว ทีนี้ผมก็นั่งคิดดูว่าถ้าเราเอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งวางไว้นะครับ แก้วเนี่ยเรา sterilize อย่างดีเลยนะครับแล้วก็หาฝาปิดนะทิ้งไว้3วัน นะครับแล้วเปิดออกมาพวกเรากล้ากินไหมครับบางท่านอาจจะกล้ากิน <laughs> เพราะอะไรครับเพราะว่ายังมั่นใจในระบบ sterilize ของเรานะครับแต่ถ้าทิ้งไว้1ปี1ปีในภาชนะปิดเลยนะปิดนะ seal หมดทุกอย่างนะครับทิ้งไว้1ปีน้ำที่เราทำเอง sterilize เองเก็บไว้เองเนี่ย ท่านกล้ากินไหมครับ1ปีครับ ไม่กล้าแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าไม่รู้ข้างในมีอะไรเริ่มไม่มั่นใจแล้วถ้าเก็บไว้5ปีแล้วครับแน่นอนไม่มีใครกล้ากินผมกินของใหม่ดีกว่า นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าสิ่งเก่าเก็บนะครับบางครั้งเนี่ยโอเคมันอาจจะมีประโยชน์ ถ้าเราอยู่ในทะเลทรายนะครับเราไม่มีอะไรจะกิน3ปีเราก็คงจะกินนะครับแต่ถ้าเรามีโอกาสเลือกได้เราจะไม่กินและนี่คือภาวะธรรมชาติที่พวกเราได้เรียนรู้ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับ ผมอยากจะนำท่านมาถึงการเรียนรู้นะครับซึ่งเป็นอุปนิสัยพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ทุกคนนะครับเราต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ต้องมีการสร้างความปรารถนาที่จะหาความรู้เพิ่มเติม นะครับ add up add on มันเป็นการเพิ่มมูลค่าเมื่อเรารู้บางสิ่งบางอย่างมากกว่าคนอื่นแน่นอนครับเราสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีอะไรต่างๆมากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวนี้ ผมอยากจะเป็นพยานส่วนตัว ท่านรู้จัก Chat GPT ไหมครับ Chat GPT นะครับมันมีอะไรหลายอย่างมากมายผมเองผมก็ไม่รู้นะครับต้องเรียนรู้จากน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าบอกอาจารย์รู้ไหมเดี๋ยวนี้ เขาสามารถที่หาข้อมูลอะไรต่างๆแม้กระทั่งข้อมูลจากพระคัมภีร์นะครับนะการให้คำปรึกษาอะไรต่างๆนะความรู้สาขาใหม่ๆทางด้านศาสนศาสตร์เนี่ย ChatGPT เนี่ยตอบได้หมดเลย <coughs> นะเขาก็แนะนำผมให้ผมไปโหลดแอปนะครับ ChatGPT นะฮะแล้วผมก็เริ่ม ลองหาดูว่าพระคัมภีร์ข้อนี้มันหมายความว่ายังไง ChatGPT เนี่ยตอบได้นะครับ และตอบได้ดีด้วยนะครับและครอบคลุมด้วยแทนที่เราจะไปหา Google ซึ่งช้ากว่านะเขาประมวลผลออกมาเลยโดยใช้ AI นั่นคือสิ่งที่เราทั้งหลายต้องเรียนรู้นะครับถ้าเราไม่เรียนรู้นะครับการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีเราจะกลายเป็นเรียกว่าเป็นปัญญาอ่อนทางด้าน ดิจิทัลนะครับดิจิทัล นะเป็นเรียกว่าคนล้าหลังไปเลยนั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆเรียนสิ่งต่างๆใหม่ๆโดย ถือว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นความยุ่งยากแต่ถือว่าสิ่งนั้นเป็นการท้าทาย เพราะถ้าเราไม่ปรับและไม่มองให้มันเป็นการเรียนรู้ไม่เป็นการท้าทายนั้นไอ้สิ่งนั้นมันจะกลับมาเป็นภาวะคุกคามที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะทำให้เราไม่สามารถไปได้เหมือนกับที่คนอื่นเข้าไป นะครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพเจ้าในวันนี้ ในการพักผ่อนในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วยกราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปสวัสดีครับ
ในความคิดข้ามีแผนการทางที่ข้าจะเดินก้าวไป แต่พระองค์มองข้างในอะไรที่ซ่อนอยู่ พระองค์ทรงดูแลหนทางนำย่างเท้าข้าให้ก้าวไป ไม่ว่าเป็นอย่างไรข้าเชื่อวางใจพระองค์ ข้าขอวางทุกสิ่ง ต่อพระพักตร์พระองค์ ทุกความหวังที่ข้ามีในชีวิต ไม่ว่าคิด อะไร ไม่ว่าทำสิ่งไหน ขอพระเจ้านำไป ในทุกหนทาง ตลอดวันและคืนของข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไร ให้พระองค์นำข้าไป ให้ข้าใกล้พระองค์ อย่าให้เป็นไปตามแผนการที่ข้าคิดเอาตามแต่ใจ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ข้าขอวางทุกสิ่ง ต่อพระพักตร์พระองค์ ทุกความหวังที่ข้ามีในชีวิต ไม่ว่าคิด อะไร ไม่ว่าทำสิ่งไหน ขอพระเจ้านำไป ในทุกหนทาง ตลอดวันและคืนของข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไร ให้พระองค์นำข้าไป ให้ข้าใกล้พระองค์ อย่าให้เป็นไปตามแผนการที่ข้าคิดเอาตามแต่ใจ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์